สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม 2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Mitsubishi Attrage นะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นล้อขอบ 15 นิ้วพอดีมีลูกค้าถามมา หลายท่านนะครับผมก็เลยเอาล้อมาไลฟ์ นะครับให้ดูเลย ครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเป็นล้อติดรถมาเลยนะลูกค้าท่านใดนะครับออกรถตัวเริ่มต้นหาล้อแม็กใส่ก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับก็จะมี สัญลักษณ์มิตซูบิชินะครับเป็นตัวหนังสือ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ15กว้าง5นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่38นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ 100% นะครับล้อตัวนี้ให้ดูบอกดูนะสวยงาม นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปค4รูนะครับ100นะครับเพราะฉะนั้นจะใส่ได้กับรถ Mitsubishi นะครับที่เป็นขนาด4รูมาตรฐาน นะครับได้หมดทุกคันเลยนะครับมีอะไรบ้างล่ะก็มิราจแอททรา นะครับแล้วก็ Mitsubishi Lancer รุ่นเก่าที่เป็นขนาด4รู นะครับที่ไม่ใช่114นะ4รูธรรมดานะได้หมดเลยนะ สนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับซื้อล้อพร้อมยางคุ้มกว่าแน่นอน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับมีอยู่สาขาเดียว นะครับร้านเราไม่มีสาขาอื่นนะครับตั้งอยู่พระราม 2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 นะครับหรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ